ครับสวัสดีครับพี่ขวัญครับ
สวัสดีเจ้า
ก็วันนี้นะครับผมได้มาเยี่ยมสวนดอกไม้นะครับ ใจกลางเมืองพะเยาเนี่ยนะครับเนาะ
เจ้า
อยู่ตรงไหนครับพี่ครับ
อยู่เอ่อซอยระหว่างศูนย์อีซูซุกับเทศบาลสามนะเจ้า
ครับ อื
โรงเรียนเทศบาลสาม
ม ครับ ก็เข้ามาน้อยเดียว
เข้ามาน้อยเดียวเจ้า
เข้ามาน้อยเดียวนะฮะ
เจ้า
เอาง่ายๆคือซอยข้างๆกับสหกรณ์
สหกรณ์ค่ะ
สหกรณ์การเกษตรนะครับสหกรณ์ของตัวเมืองนะฮะ
เจ้าเจ้า เจ้า
แล้วตอนนี้นะครับแบ็คกราวด์ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นสวนดอกไม้ขนาดเล็กๆกลางใจกลางเมืองพะเยา
เจ้าขนาดเล็กๆค่ะ
นะครับเป็นดอกอย่างครับพี่ขวัญครับ
ค่ะ อันนี้สีม่วงนี่ก็คือดอกมาการเร็ตค่ะ
ดอกมาการเร็ตนะครับสีม่วงเนี่ยนะฮะ
ค่ะ เจ้า แล้วก็สีขาวตั้งหลังนั่นก็จะเป็นคัตเตอร์
ครับ ดอกคัตเตอร์นะฮะ
ดอกคัตเตอร์
อันนี้เป็นดอกเมืองหนาวเนาะ
เจ้าดอกเมืองหนาว
ดอกเมืองหนาวละ จะได้ว่าเลือกสองดอกนี้มาปลูกที่นี่ครับ
อ๋อ เปิ้น เปิ้นทนเจ้า ปลูกแล้วก็ใช้เวลา
อืม ครับ
ใช้เวลาประมาณสี่เดือนเปิ้นก็ออกอะเจ้า
ตอนนี้สี่เดือนแล้วครั่บ
คะนี่สี่เดือน
อืม
แล้วก็เปิ้นอยู่ได้เหมินตัวเจ้า
ครับ
ค่ะ
อืม แล้วตอนนี้นะฮะที่สวนขวัญออร์แกนิกนะฮะ ก็ได้เปิดเป็น เป็นจุดพักผ่อน
เจ้า
<laughs> เล็กๆใจกลางเมืองพะเยานะฮะ
มีร้านกาแฟตรงเจ้า
แล้วก็จะมีร้านกาแฟ
เจ้า
นะครับ มีกาแฟมีเครื่องดื่ม
เจ้า มีเครื่องดื่ม
อ่ายกตัวอย่างเช่นเป็นเครื่องดื่มอะไรอย่างประเภทใด
ก็ตอนนี้ก็มีกาแฟมีชามี
ครับ มีชา
มีค่ะ มีน้ำสมุนไพรพอง
อืมน้ำสมุนไพรพองนะ
ค่ะและแถมจากในอนาคตเนี่ยกะว่าจะเป็นใจพักในสวนเราจะมาปั่นมาอย่างเพื่อสุขภาพนะเจ้า
ครับ อืม โอ้
มันเริ่มตั้งแต่เล็กๆก่อนนะคะ ค่ะ
ครับครับ แล้วก็ตีนี้ในเปิด วันนี้เป็นวันแรกแล้วครับ
เจ้า สิบหกเป็นวันครู
อืมสิบหก
เขาเป็นครูเนาะ
วันนี้เป็นโอกาสดีนะฮะเป็นวันสิริมงคลนะฮะ
<laughs> เจ้า
เปิดสวนออร์แกนิกให้พี่น้องเมืองพะเยาหรือว่านักท่องเที่ยวจากต่างถิ่นที่มาเยือนพะเยานะฮะได้มีโอกาสมาถ่ายรูปนะครับเนาะ
เจ้า
มีจุดถ่ายรูปสวยๆหลายมุมเลยนะครับนะฮะจุดถ่ายรูปแล้วก็จุดนั่งพักผ่อนจิบกาแฟจิบเครื่องดื่มต่างๆ บริเวณตรงนี้นะครับลมเย็นมากนะครับเนาะ
เจ้า
นะฮะแล้วก็เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
แปดโมงเจ้าถึงห้าโมงเย็น
แปดโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับเนาะ
เจ้า เจ้า
มาได้ตลอดทุกวันบ่มีวันหยุดแล้วครับ
เจ้า บ่มีวันหยุดเจ้า
<laughs> ดอกไม้นี่จะมีอายุไปแหมแหมเหมือนกันครับ
ประมาณสองเดือนนะเจ้า
สองเดือนนะครับเนาะ
เจ้านี่เปิ้นก็จะทยอยบาน
อืม
ถ้าเปิ้นบานแต่ตรงนี้จะไปเห็นสีเขียวเลยจะเป็นม่วงหมดเลยเจ้า
โอเคครับผมเอาละครับท่านผู้ชมครับ
เจ้า
ผมว่าวันนี้นะครับ ผมพาท่านมาชมสวนสวนขวัญออร์แกนิกฮะสวนดอกไม้นะครับ ใจกลางตัวเมืองพะเยาแห่งนี้นะครับ ตอนนี้เราพร้อมแล้วนะฮะที่จะพาไปท่านพาท่านชมไปบริเวณนี้นะครับ ว่าที่นี่น่าแอ่วน่าพักผ่อนขนาดไหนครับ ตัวให้ผมครับพี่ขวัญมาเลยครับ
อันนี้เขาจะแบ่งเป็น เอ่อโซนโซนไปนะเจ้า อันนี้คือสีม่วง
ครับ
แล้วหลังจากสีม่วงนั่นก็จะเป็นตรงกลาง
อืม
นั่นจะเป็นสีขาวก็คือคัตเตอร์
อืม โอเค ปีนตัวมาตัวเพชรตัวจับจับเอ่อผัก
อันนี้มาการเร็ต แล้วจากนั้นก็จะเป็นคัตเตอร์
ตัวอยู่ไรเพชร อืมคัตเตอร์นะครับ
ค่ะ หลังจากคัตเตอร์นั่นก็จะเป็นมาการเร็ตต่อค่ะ
โอ้ครับ
ค่ะ
ในพื้นที่ตัวไหนฮะที่ขวัญเดินน้ำเพชรแล้วครับ
อืม เจ้าพื้นที่นี่
พี่ขวัญนั่นทำไม
พื้นที่
พื้นที่นี่บ่แน่ใจเจ้า แต่ก่อนที่เขาปลูกสตรอเบอรี่เนาะพอเขาลื้อสตรอเบอรี่ก็จะเป็น
อ๋อครับครับ โอเค
เป็นสวนดอกอะค่ะ
ครับครับอันนี้ดอกอย่างครับพี่ขวัญครับ
อ๋อ อันนี้คัตเตอร์เจ้าคัตเตอร์สีขาวเปิ้นจะบานก่อน
ดอกคัตเตอร์แหละฮะ อื
มาการเร็ตนะคะ
มครับ มี
เจ้า
แมลงกำลังมาตอมนะแล้วมันหอมนะเนาะ
เจ้า เจ้า หอม หอมอ่อนๆเจ้า
ครับ หอมมันอ่อนนะครับ
เจ้า
อืมอายุของเพื่อนเหมือนกันครับ
ประมาณสองเดือนเจ้า
ประมาณสองเดือนละ
เจ้า
ที่ได้กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
นี่ประมาณกึ่งเดือนนะเจ้า
อ๋อประมาณเป็นเดือนนะครับ
เจ้า
มาก ตอนนี้เราก็ชมสวนของพี่ขวัญนะเจ้าสวนที่งามนะเจ้าเนาะใครอยู่ใกล้ๆก็มาแอวได้นะเจ้า
<laughs>
มีดอกไม้มีร้านกาแฟ มีที่นั่งมีที่ถ่ายรูปด้วยนะเจ้า จะได้ก็ขอชวนคนจังหวัดพะเยานี่เนาะมาแอวได้เจ้าใกล้ๆนะเจ้า
อันนี้นะเจ้าที่เป็นแรงบันดาลใจที่ฮื้อปลูกนะคะ ก็คือเขาไปถ่ายรูปที่อื่นนะเจ้า ถ่ายรูปของเปิ้นงามงามดอกไม้ แล้วนี่ก็เอ๊ะ เป็นคนที่ชอบสมมุติ สมมุติว่าถ้าตัวเองเป็นเจ้าของเนี่ยจะดีไหมเนาะ ก็มาปลูกกัน เริ่มต้นก่อนตั้งแต่กิ่งเล็กๆอะค่ะ แล้วจนเขาเติบโตขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ ก็เหนื่อยไหมเหนื่อย แต่สนุกมีความสุขนะคะ อยากให้คนพะเยาบ่ต้องไปไกลยิ่งตอนนี้ เอ่อ เปิ้น เอ่อ โควิดนะเจ้า เขาก็จะแอลแบบ new normal ก็คือมีอุณหภูมิ มีเช็คอุณหภูมิ แล้วก็มีแอลกอฮอล์เจล แล้วก็ เอ่อ คือเปิ้นเข้ามาดูได้อะเจ้า ก็อยู่ห่างๆ พอดีมันเป็นสวนเปิดนะเจ้า มันก็สามารถที่จะฮับเปิ้นได้
ครับ
อุ้ยงามขนาดเลย นี่นะเจ้าอันนี้
ปีนอู้ไปเรื่อยปีนบรรยายไปเรื่อย
อันนี้สวนของพี่ขวัญนี่งามงามเลยนะเจ้าอันนี้ดอกสีขาวนะเจ้าเนาะอันนี้ก็เป็นดอกไม้สีม่วงนะเจ้าเนาะใครอยู่ใกล้จังหวัดพะเยานี่มาดูได้เลยนะเจ้า
ไปไปที่ดอกนี่ครับ ไปไป มองไปพุ่นแล้วก็เดินเหมือน
เจ้าได้ค่ะได้
อันนี้อย่างก็ลากกระจำจืมได้
ดอกมะกะเล็ด
ดอกดอกสีม่วง
ดอกมะกะเล็ด
ดอกมากาเล็ตแต่เจ้า อันนี้ก็มีร้านกาแฟตัวเนี่ยเจ้าร้านกาแฟนะเจ้าเนาะร้านกาแฟก็มีมุมถ่ายรูปตัวเนี่ยเจ้าแล้วก็พี่น้องทางพะเยาเขาเนี่ยน่าจะมาแอวนะเจ้าเนาะมากินกาแฟอย่างก็ได้นะเจ้าตรงร้านของเขานี่นะเจ้าอ่ะตรงนี้ก็มาดูนะเจ้าอันนี้มันมีต้นอันนี้นี่เป็นของต้นไผ่นะเจ้าเนาะอันนี้เป็นมุมกาแฟนะเจ้าตอนนี้เราก็มาดูมุมถ่ายรูปกันนะเจ้าเนาะเนี่ยประจัดสวนได้งามงามนะเจ้านี่นะเจ้าตรงนี้เป็นมุมถ่ายรูปมุมอย่างก็ได้นะเจ้าแล้วตอนนี้ก็เป็นร้านกาแฟของสวนพี่ขวัญนะเจ้า อันนี้ก็มีหนุ่มๆสาวๆร้านกาแฟสวยงามนะเจ้า <laughs> ร้านสวนขวัญนะเจ้ามาชมกันได้นะเจ้าจะคนพะเยาอยู่ใกล้ๆเนี่ยเจ้ากลางเมืองเขานี่บ่ได้นะเจ้า ชมสิ่งแวดล้อมทั่วๆไปนะเจ้า มุมถ่ายรูปมุมสวยๆเลยนะเจ้า อันนี้ก็เป็นต้นไผ่ที่งามนะจะมีดอกมุมดอกไม้ เนี่ยเจ้าเขาอยู่กลางเมืองเขาก็มาแอวได้นะเจ้าถึง
เราวันนี้เริ่มแรกก่อนนี้เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะโลโก้สวนขวัญก็จะมีกาแฟสดเอสเปรสโซ่อเมริกาโน่คาปูชิโน่มันนี้เจ้านี่เป็นกาแฟถ้ากาแฟฮ้อนนี่สี่สิบบาทเย็นห้าสิบถ้าปั่นห้าสิบห้านะคะ แล้วก็มีโซดาสตรอเบอรี่อย่างวันนี้จะอ่า วันนี้วันวันนี้เปิดวันแรกก็ จะยังบอกของเตือเจ้าแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะคะขอเชิญชวนแล้วก็มาอุดหนุนกัน
เลยเอาเลย ครับก็อย่าลืมนะครับทุกท่านครับก็ตั้งแต่ทุกๆวันนะครับเปิด บริการให้ท่านอยากมาถ่ายรูปสัมผัสกับความสวยงามของดอกไม้เมืองหนาวครับ ก็มีดอกมะกะเร็ดแล้วก็ดอกด้านหลังขาวๆก็จะเป็นดอกคัตเตอร์นะฮะ ก็มาที่นี่แล้วนะครับนอกจากจะได้มาเยี่ยมมาเยียนเจ้าของสวน ชมแปลงผักออร์แกนิกด้านหลังนะครับ แล้วก็ยังได้มาชมดอกไม้ แล้วก็มา ถ่ายรูป หาสวยๆนะครับ ในมุมต่างๆของบ้านนะครับของสวนนะฮะ แล้วก็ ก็ยังมีนะครับ ร้าน นั่ง พักผ่อนหย่อนใจสนทนา กับเพื่อนกับฝูงนะครับพูดคุยกับเจ้าของสวนนะฮะ ก็เป็นร้าน อ่ากาแฟนะครับน้ำเครื่องดื่มต่างๆนะฮะก็เป็นเครื่องดื่ม ที่ผลผลิตจากสวนนะครับเนาะอย่าลืมนะครับสวนขวัญนะครับ ข้างๆซอยข้างๆ สำนักงานสหกรณ์การเกษตร อำเภอเมืองพะเยานะครับ
ปกจะบานแห่งมือนี้
มาได้ ครับท่านผู้ชมครับก็ ที่ขวัญชมพาชมสวนดอกไม้นะฮะที่อยู่ใกล้ๆบ้านเปิ่นนะฮะแล้วก็เป็นสวนที่ต้อนรับต้อนรับทุกท่านนะครับนักท่องเที่ยวนะฮะ บอกว่าจะไปตั้งใดนะครับอยากมาดู มาถ่ายรูปกับดอกไม้เมืองหนาวนะฮะจะมีดอกมะกะเร็ดสีม่วงเนี่ยนะครับเนาะแล้วก็ดอกคัตเตอร์สีขาวและนอกจากนั้นนะครับท่านก็สามารถเยี่ยมชมแปลงเกษตรอินทรีย์พืชผักสวนครัวของ สวนขวัญ
เจ้าสวนขวัญ
สวนขวัญ ออร์แกนิกมีอย่างจะเชิญชวนผมครับ
ก็มันก็จะมีตีท้ายรูปนะคะเช็คอินเนาะแล้วก็มีจะไปเดินดูพักอย่างก็ได้นะเจ้า
ครับ อืม อ๋อครับ
ก็มี ตรงนี้ค่ะ
มูนี่เนาะ
<laughs>
กำอีก
นี่ ค่ะ อันนี้ยังโอ้ยนี่ถ้ามันจะนั่นนะน้องมุก มันจะเป็นสีม่วงหมดเลย
อ๋อมันจะเป็นสีม่วงหมดเลยแหละมันจะบานออกแล้วพี่ขวัญแหละ
ถ้า ค่ะถ้ามันก่อนค่ะมันจะบานแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อตอนนี้มันจะแบบอืมอืมจะเริ่มเป็นสีม่วง
ที่ตุ่มๆนี่ใช่หมดเลย
เรื่องงานไม่เต็มที่ผมก็
ใช่
โอ้ยดอก
ถ่ายถ่ายได้น้องมุกอยากถ่ายถ่ายเลย
ดอกไม้งามงาม
อันนี้คือมิ้นท์นั่นแหละหลงนี่ตัวมิ้นท์
เนี่ย ตัวมิ้นแล้วพึ่งพี่ขวัญตัวมิ้นกะ
เนี่ยมิ้นท์ มิ้นท์เจ้าบะเจพึ่งค่ะ
บะครบเนาะ
บอกครบเจ้า
แหละ
ไม่ต่อย
เออแสดงว่ามัน
เออ
หอม
ไม่ต่อย
เนาะ อืมไม่กินไม่กินไม่กินหอมหอม
หอมก็ค่ะหอมอ่อนๆนะคะ หอม
หอมลูก
อ่อนๆ
หอมอ่อนๆเนาะ
เขาถึงได้มาตอมมาตรงนี้ไม่ตอมค่ะแต่
โอ้ยงามงามงาม
เดินไปเรื่อยๆ
ตรงนี้จะตอม
ไปเดินไปเรื่อยๆก่อน
เดินไปเรื่อย
อืม อืม
ถ้าอยู่ในดงนั่นน่ะ สวยไหมคะอาวัต
สวยครับสวย
อุ้ยบานแบบ
สวยเนาะ
ฟูแบบ เนาะ
สวยสวย
เนี่ยถ้าไปยืนตรงกลางนะอุ้ยถ่ายรูปมาสวยสวย
โอ้ยสวย
เหมือนกับมันกว้างกว้างอ่ะ